สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะคะเกสรันรัตน์หานภาคภูมิ
คนนะคะเนี่ย จุมบุตรีพรหมชัยศรีค่ะ
กับรายการ Lifestyle by Lifestyle อุ้ย
Lifestyle by Riceo นะคะ
ออกเสียง accent ภาษาอังกฤษได้ดีมากเลยค่ะ
<laughs> ชัดเจนมากเลยค่ะ
ชัดเจนมากเลย <laughs> นะคะอ่ะอย่างที่บอกค่ะ
<laughs> ค่ะ
เมื่อคราวที่แล้วนะคะ ที่เก๋กับน้องจุ๋มอะค่ะ
ใช่ค่ะคราวที่แล้ว
แนะนำตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ของช่อง สิบสาม สยามไทยนะคะ
ค่ะ
น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะคะ จากญี่ปุ่นนะคะ
จากญี่ปุ่น
ตาไรซิโอนะคะ ที่บอกว่ามาอีกแล้ววันนี้นะคะเพราะว่าเราพูดยังไงก็พูดไม่หมด
ค่ะ ใช่ค่ะ คราวที่แล้วใช่ค่ะคราวที่แล้วบอกยังไงก็บอกไม่หมดอยู่แล้วเวลาแค่นิดเดียวเองแต่คุณสมบัติค่อนเยอะมากๆเลยวันนี้เราก็จะมาบอกต่อให้กับคุณผู้ชมหลายๆคนที่อาจจะเกิดพลาดไปในคราวที่แล้วแล้วก็บางคนที่แบบอาจจะดูแล้วก็อยากดูอีกอะไรเงี้ยอยากรู้ต่อว่าเฮ้ยนอกจากนั้นแล้วมันมีอะไรอีกบ้างวันนี้ก็จะบอกเยอะแยะเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ว่า ค่ะ ใช่ ใช่อย่างที่เราพูดกันเมื่อคราวที่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือสารแกมมาออริซานอลนะคะ
ริซนอลใช่ค่ะ
ในน้ำมันรำข้าว จมูกข้าวนะคะ จากจมูกข้าวสาลีประเทศญี่ปุ่นนะคะตาไรซิโอของเรานะคะมันจะ
ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นด้วยอื่
ใช ก็คือสารแกมมาออริซานอลนะคะ
ม
มันมีประโยชน์เพิ่มเติมอะไรอีกคะน้องจุ๋มขา
เยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะที่จุ๋มจะมาบอกให้กับท่านผู้ชมแล้วก็พี่เก๋ได้ฟังนะคะก็คือนอกจากนั้นแล้วนะคะสารน้ำสารน้ำมันจมูกข้าวน้ำมันน้ำข้าวนะคะในข้าวสาลีเนี่ยค่ะก็จะประกอบไปด้วยสารแกมมาออริซินอลอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะตัวนี้ค่ะช่วยอะไรช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ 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 อืมใช่ โอ้
ใช่ค่ะพี่เก๋แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีวิตามินอ ี
ค่ะ
วิตามินอ ีจากธรรมชาติด้วยทำให้ผิวเปล่งปลั่งสดชื่นอยู่ตลอดเวลาอืม
ที่บอกที่เราเอ่อที่บอกไปอะค่ะว่าวิตามิน อี ของของตัวสารแกมมาออริซานอลไม่ใช่วิตามิน
ใช่ค่ะ
อี สิคะ
ค่ะ
คือวิตามิน อี นั่นแหละก็คืออยู่ที่สารแกมมาออริซานอลเนี่ยมันจะสูงกว่าวิตามิน
ค่ะ
อี ทั่วๆไปนะคะถึงหกเท่าเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณประโยชน์นี้แบบหกเท่านี่
ล้มหลามเยอะมากถือว่าเยอะมากเล่ยหกเท่า
ใช ไม่น่าละทานแล้วผิวนุ่มชุ่มชื้นเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราก็ได้ลองทานกันมาแล้วน้องจุ๋มนะสักระยะหนึ่งนะคะถึงจะได้มาบอกกับคุณผู้ชมได้ว่าอืมมันมีใช่แล้วมันคือผิวนุ่มจริงๆอะค่ะจากปกเอ่อปกติเมื่อก่อนเราต้องทาครีมทั้งเช้าทั้งเย็นเลยตัวนี้นะลืมทา
ใช่ค่ะ ใช่ ว่ามันดีจริงๆอืม เช้าเย็นอาจจะไม่พอมั้งพี่เก๋บางทียิ่งช่วงนี้แดดบ้านเรา
อยู่ห้องแอร์ด้วยอยู่ห้องแอร์ด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะวันไหนเราลืมทาไอ้ครีมอะแต่ตอนนี้ลืมทาไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีวิตามินอีมากกว่าหกเท่าเนี่ยมันทำให้ผิวเราชุ่มชื้น
อ่า ผิวมันจะแห้งมาก ค่ะไม่เป็นไรแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไม่ต้องพึ่งก็คือเชิดใส่ครีมทาผิวได้เลยค่ะน้องจุ๋มนะคะ
ไม่ <laughs> ถูกต้องค่ะนอกจากนี้พี่เก๋นอกจากวิตามินอ
ค่ะ
e ีแล้วนะคะก็ยังมีกลุ่มของฟอสโฟลิปิดนะคะช่วยสร้างแล้วก็ซ่อมแซมพวกเซลล์ที่มันเสื่อมแล้วก็ที่มันแบบเขาเรียกอะไรเกี่ยวกับพวกเสื่อมความพวกโรคความจำพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยช่วยพูดง่ายๆว่าให้เรา
ค่ะ อืมค่ะ อืมป้องกันป้องกันโรคความจำเสื่อมค่ะ
อ่าอัลไซเมอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับอ้ย่างบางคนที่
โอ ค่ะ
อาจจะเกือบกับเป็นละเกือบจะเป็นเกือบจะเป็นอัลไซเมอร์หรือว่าบางคนที่แบบเป็นไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะตัวเนี้ยค่ะมันก็จะช่วยให้กลับมาความจำที่แบบดีขึ้นกว่าเดิมได้อืมตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันแล้วก็หลายๆคนที่เขากินนะคะบางคนที่เขาเคยทานมาแล้วนานมาแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อื ม ได้ ค่ะ
มันพิสูจน์ได้นะคะว่ามันเกิดมันว่ามันได้ผลจริงๆแล้วก็มันช่วยให้ความจำอะค่ะกลับมาได้ดีเหมือนเดิม
ค่ะ เหรอคะ
อืมใช่ค่ะ
โอ้ตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะ
ใช่แล้วค่ะพี่เก๋
โอ้นอกจากจะผิวพรรณแล้วก็เรื่องของความจำอะไรด้วย
อืม อ่าใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเซรามายเซรามายช่วยเรื่อง
ค่ะ คุ้นๆเหมือนกันนะเซราไมด์
ช่วยให้ผิวเรามีการยืดหยุ่นคล้ายๆจริงๆการทำงานคล้ายๆคอลลาเจนนะคะพี่เก๋
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่ามันจะทำให้ผิวเราเกิดการอ่าเขาเรียกยืดหยุ่นที่ดีมากขึ้นพูดง่ายๆว่าอ่าอาจจะแบบแก่น้อยคือไม่มีริ้วรอยริ้วรอยเกิดช้าขึ้น
อืมค่ะ อื
อืมใช่ค่ะทั้งตัวนะได้ทั้งร่างกายนะบางทีเราทาครีมไปเราอาจจะได้แค่หน้าแต่ถ้าเกิดเรากินไปด้วยอยากกินตัวน้ำมันรำข้าวขอ้งเราตัวเนี้ยค่ะ
มจะว่าได้ทั้ง โอ ได้ทั้ง ทั้ง
ได้ทั้งตัวเลย
ทั้งหัวจรดเท้าเลยนะคะแล้วมีอะไรอีกคะน้องจุ๋มขา
ใช่ใช่แล้วค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังเป็นกรดเขาเรียกว่าไขมันโอเมก้าโอเมก้าหกก็คือตัวเนี้ยค่ะเป็นไขมันด
อ่ะที่มันอยู่ในปลาหรือเปล่าคะที่อยู่ในส่วนใหญ่ที่อยู่ในปลาด้วยใช่ไหมคะ
ีเอ่อ ใช่ค่ะส่วนใหญ่ที่อยู่ในปลาแต่ว่าตอนเนี้ยค่ะเรามีที่อยู่ในน้ำมันรำข้าวของเราได้ด้วย
ไม่ต้องใช่บางคนก็บางทีบางท่านนะคะอาจจะหาทานอาหารทะเลได้ลำบากนะคะหรือ่ว่าบางทีสารอาหารอาจจะลดลงเพราะว่าของบางทีมันไม่ได้สดตลอดแต่วันนี้น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตาไรซิโอนะคะมีตัวกรดโอเมก้านะคะมีทั้งสามหรือเปล่าทั้งหก
บางคน ใช ค่ะ อืม อืม ของเรานะคะ ใช่ค่ะ มีมีหกนะคะมีโอเมก้าหกนะคะแล้วก็ตัวโอเมก้าตัวโอเมก้าหก
ค่ะ
หก หกตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วก็เสริมสร้างความจำในสมองของเราอืมใช่ค่ะแล้วก็ยังมีก็นอกจากนี้ก็ยังมีวิตามินดี
ค่ะ อืมค่ะ
B complex วิตามิน B complex อ่าวิตามิน B complex นะคะช่วยป้องกันเกี่ยวกับพวกโรคเหน็บชาต่างๆพวกโรคเมื่อย
คอมเพล็กซ์ อืม ค่ะ อ๋อ แสดงว่าคนที่บอกว่าปวดเมื่อยตามร่างกายหรือว่าปวดเอ่อชาตามมือตามเท้า
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะพวกเนี้ยค่ะพวกเนี้ยค่ะขาดวิตามิน
สามารถ
B complex กับแล้วตัวเนี้ยค่ะก็จะช่วยได้อืม
อ๋อแสดงว่าตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวอ่าจากจมูกข้าวสาลีนะคะตาไรซิโอตัวนี้ก็สามารถช่วยคุณผู้ชมได้ด้วยนะคะใช่
ของเราใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วยได้เยอะเลยเห็นไหมคะว่าสรรพคุณค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วก็นอกจากนี้นะคะพี่เก๋อ่ะมันก็ยังมีจริงๆแล้วนะคุณค่าของตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ย
ใช่ สรรพคุณเนี่ยมันเยอะมากมากมายแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาบอกเรื่องของตัวแกมมาออริซานอลมันจะเป็นสาร่สำคัญที่สุดในน้ำมันรำข้าวที่เราบอกมาเมื่อคราวที่แล้วว่าเอ๊ะตัวแกมมาออริซานอลเนี่ยมันจะมีในเฉพาะน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
สรรพคุณมันเยอะมากๆแต่ว่าใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำคัญยังไง มีความสำคัญกับร่างกายเรายังไง แล้วก็
ค่ะ
มันก็จะมีแค่ตัวในน้ำมันรำข้าวเท่านั้น วันนี้เราก็จะมาบอกให้ท่านผู้ชมได้ได้ฟังกันอีกว่าย้ำกันอีกทีหนึ่งเลยว่าแกมมาออริจินอลของเราเนี่ย
ค่ะ มันดีต่อระบบ
มันมี อ่าใช่ค่ะมันดีต่อระบบร่างกายเรายังไงนะคะ
ในร่างกายยังไง มันมียังไงบ้างคะน้องจุ๋มค่ะ
นอกจากนี้นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันแบ่งประเภทออกเป็นห้าประเภทนะพี่เก๋
คือดีต่อระบบห้าระบบอ๋ออู้ห้าระบบในร่างกายก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
หลักๆเลยอ่ะใช่ค่ะมันหลักๆเลยอ่ะ ห้าระบบเลย เยอะคือจริงๆควบคุมเกือบทุกระบบเลยค่ะพี่เก๋
อืมมีระบบอะไรบ้างคะอืมค่ะ
ระบบแรกอ่าค่ะระบบแรกเลยนะคะเป็นระบบเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจอ่า
สำคัญเลยนะคะ อันนี้เป็นจุดจุดศูนย์กลางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้หัวใจในการหล่อเลี้ยงชีวิตถูกไหมคะ
ใช้หัวใจทุกเรื่อง
ใช้หัวใจ <laughs> ทุกเรื่องค่ะ
ทุกเรื่องค่ะโอเค
อันนี้เนาะ
ค่ะเป็นยังดียังไงคะน้องจุ๋มขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืมก็คือลดพวกเขาเรียกลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดทำให้หลอดเลือดของเราไหลเวียนดีขึ้น
อืม หมายถึงว่ามันลดไขไขไขมันในเส้นเลือดที่อุดตันในหลอดเลือดเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งเราใช้ร่างกายเราไปเยอะใช่ไหมคะน้องจุ๋มอย่างเช่นเราทานอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายมีไขมันมันไปสะสมในหลอดเลือดเหมือนเอาง่ายเหมือนท่อเหมือนท่อน้ำอ่ะบางทีใหม่ๆใช่มันก็จะมีเหมือน
เยอะๆอืม ใช่ค่ะมีไขมัน ก็เกิดการสะสม ที่มันเกิดการใช้งาน นานๆนานๆมันก็จะเกิดการอุดตันใช่เกาะตามข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เก๋ใช
อะไรเกาะ ไขมัน ใช่ ก็เหมือนละไอ้ตัวเนี้ยไปช่วยเหมือนล้างท่อหรือว่าล้างหลอดเลือดของเรานะคะทำให้หลอดเลือดเราสะอาดแล้วก็
่ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
พอเลือดหมุนเวียนดีขึ้นหัวใจเราก็ดีขึ้นสูบฉีดดีขึ้นก็ลดในเรื่องของหัวใจนะคะบำรุงด้วยใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ หัวใจได้ด้วยค่ะทำให้อ่าการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนอกจากนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของการอ่าเพิ่มออกซิเจนคนที่แบบขาดออกซิเจนในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เก๋แบบเหมือน
อืมค่ะ ค่ะ จะป่วยง่าย
อ่าใช่ค่ะจะป่วยง่ายอ่าอ่อนแอง่ายพูดง่ายๆเป็นคนเป็นสุขภาพอ่อนแอนั่นเอง
ค่ะ ไม่ไม่ไม่น่าล่ะคนที่แบบว่าอุ้ยไปหาอากาศออกซิเจนสูดกันอย่างเช่นไปขึ้นเขาไปทะเลไปที่มันธรรมชาติเนี่ยเวลาคนที่ไปพักผ่อนต่างจังหวัดเนี่ยเขาเขาได้รับออกซิเจนเยอะจากต้นไม้บางคนชอบปลูกต้นไม้มันจะมีอ่าตัวสะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวตัวเนี้ยค่ะ
ออกซิเจนนะคะใช่ก็คือเราสูดเข้าไปเราก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น
อ่าตัวเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อตัวนี้ก็คือจะช่วยเพิ่ม
ช่วยเพิ่มค่ะอย่างเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมแคปเก๋เราอยู่ในกรุงเทพเนี้ยค่ะมลภาวะของเราถามว่าสะอาดไหม
ออกซิเจนในหลอดเลือด ค่ะ ค่ะ
ไม่สะอาดนะ
อืมต้องอยู่ในห้องแอร์ฟอกอากาศใช่ไหมคะ
มลภาวะใช่ <laughs> เจอมลภาวะทุกวันมันไม่เหมือนกันที่เราอยู่ต่างจังหวัดถูกไหมคะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตัวอ่า
ค่ะ
ไรซิโอของเราตัวเนี้ยค่ะก็จะมีส่วนส่วนตัวนี้นะคะช่วยเพิ่มออกซิเจนในร่างกายให้กับเราเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปต่างจังหวัดตลอดเวลาเวลาเราต้องการสารอาหารเวลาเราต้องการออกซิเจนที่มันเพิ่มมากขึ้นบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื ม อืม ทานน้ำมันรำข้าวตาไรซิโอได้เลยนะคะโอ
ตัวนี้เลยค่ะใช่ค่ะตัวนี้ได้เล้ยนะคะ
ค่ะแล้วมีในส่วนตรงไหนอีกคะ
แล้วนอกจากนี้นะคะช่วยลดโรคเบาหวานพี่เก
อืมมันลดยังไงคะน้องจุ๋ม
๋ ลดโรคเบาหวานได้ด้วยเพราะว่ามันจะทำให้เขาเรียกว่าอ่ามันจะมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยให้น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยค่ะลดน้อยลงมันไปดักจับพวกน้ำตาลไขมันพวกน้ำตาลในเลือด
ค่ะ ให้ไม่ให้ไม่ให้เข้าสู่กระแสเลือดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ให้เข้าสู่กระแสเลือดนั่นเองค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังเพิ่มระดับการไหลเวียนของเลือดอย่างที่บอกไปแล้วว่าทำให้
ค่ะอืม
คอเลสเตอรอลลดลงแล้วมันก็ยังช่วยเหมือนมันมันเป็นการเสริมกันนะพี่เก๋มันเหมือนเป็นการแบบไปด้วยกันอยู่แล้วว่าพอคอเลสเตอรอลลดพอคอเลสเตอรอลลดปุ๊บน้ำตาการหมุนเวียนของเลือดเรามันก็จะเกิดการดีขึ้นหมุนเวียนหมุนเวียนเลือดดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนี้นะคะเมื่อกี้ระบบหนึ่งเป็นระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต่อไประบบที่สองค่ะพี่เก๋มันเป็นระบบของผิวหนังก็คือระบบผิวหนังก็
วิตามินอ e ีหรือเปล่าที่เราพูดกันมาสักครู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นวิตามิน E นะคะแล้วก็ตัวตัว
ที่มันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับบำรุง ผิวพรรณ
ใช่ค่ะบำรุงผิวพรรณนะคะทำให้เขาเรียกอะไรป้องกันแสง
ค่ะ
ยู วี ได้ด้วย
อ้าวจริงเหรอแสดงว่า
อ่ามันไม่ใช่มันไม่
ต้องทานกันแดดได้สิคะอย่างนั้น
เออได้แต่ว่าตัวเนี้ยค่ะคือตัวเนี้ยค่ะมันเป็นการป้องกันทั้งตัวเลยคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยการป้องกันแสง
อ๋อค่ะ
ยู วี ก็คือต้องใช้กันแดดเท่านั้นต้องทาแต่จริงๆแล้วตัวน้ำมันรำข้าวของเราเนี่ยค่ะ
อ๋อ เหรอคะ เราสามารถทานเพื่อการรัง
ทานเพื่อกันแดดกันยู
รังสี ยูวี
วีได้ด้วยใช่ค่ะ
เพราะว่ารังสี ยู วีบางท่านก็บอกว่าไม่กลัวเพราะว่าฉันไม่ได้สนใจผิวพรรณแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้แค่เรื่องของความสวยความงามนะคะมันอาจจะ
อืม ใช่ มันทำให้
ใช่บางท่านอาจจะก่อเกิดเรื่องของโรคมะเร็งนะมะเร็งผิวหนังอะไรต่างๆแล้วบางทีเอ่อเรื่องของภาวะไอ้เขาเรียกที่มันอากาศมันร้อนอะเนาะมันทำให้เกิดฝ้ากระบางทีผิวพรรณเรา
รองดิอืมใช่ค่ะ ชีโรนผิวหนัง ใช่ ฝ้ากระนี่มาเลยนะถ้าเกิดไม่ได้ใช้แบบ
ใช่ ผิวก็ตะปุ่มตะป่ำมันก็ไม่สวยเนาะใช่ไหมคะเวลาเราแก่ตัวไปมันก็ไม่น่าดู
อืมใช่ค่ะ พวกเนี้ย เกิดจากแสง ยู วี ทั้งนั้นเลยนะพี่เก๋อืมใช่ค่ะไปกระตุ้นทำให้ผิวเราไม่เรียบเนียนอืม
อืมไปกระตุ้นนะคะใช่ แต่ถ้าเกิดเราทานตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตาไรซิโอนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถไอตัวใช่ตัว
ใช่ค่ะ ช่วยได้
gamma oryzanol ที่บอกว่ามันมีวิตามินอ ีมากกว่าวิตามินอีโดยทั่วไปถึงหกเท่าเนี่ยสามารถช่วยบำรุงผิวพรรณได้แล้วก็สามารถเวลาเราทานเนี่ยสามารถป้องกันรังสี
ค่ะ หกเท่านะคะ ใช่ค่ะ ป้องกันแสงยู
ยูวี
วี ได้อ่านอกจากนี้นะคะ
ได้ด้วย อืม ค่ะ
ก็ยังมีตัวที่ทำให้ผิวเนี่ยค่ะเกิดการยืดหยุ่นเหมือนที่จุ๋มบอกไปเมื่อกี้ค่ะ
เหมือนเรามีคอลลาเจนเหมือนผิวเด็กอะเวลาจับ
ตัวอาใช่ค่ะตัวเซราไมด์อะค่ะที่จะบอกว่ามันจะไปช่วยให้เกิดการให้ผิวเราเกิดการยืดยืดหยุ่นเหมือนการทำงานคล้ายๆคอลลาเจนอย่างที่บอกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ
ตัวนี้ก็ทดแทนืได้เหมือนกันนะคะแล้วก็นะคะผิวพรรณนะคะก็จะนอกจากนี้แล้วพอเรามีผิวพรรณที่ดี
ม ใช่ค่ะ
เกิดการยืดหยุ่นที่ดี มันก็ทำให้เราเนี่ยค่ะดูอ่อนเยาว์
อืมค่ะ
อ่า ริ้วรอยก็ลดลงแล้วก็เกิดช้าลงเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ผลพลอยได้ของการกิน
นอกจากจะสุขภาพสุขภาพแล้วนะคะน้องจุ๋มก็ยังได้เรื่องของผิวพรรณ
ไรซิโอของเรา ใช่ค่ะ ผิวพรรณค่ะ
ไม่แก่ก่อนวัยอันควรด้วย
ไม่แก่ก่อนวัยใช่ค่ะผิวพรรณดูเปล่งปลั่งอ่าดูสดใสดู
จะโอ้โหสุดยอดมากๆเลย
ดูใสปิ้งขึ้นมาพูดง่ายๆว่าแบบมีออร่าพี่เก๋กินแล้วมีออร่าดีไหมคะ
อืม อืมดีสิคะแต่แต่ยังไงเราทานไว้แล้วนะคะอย่าได้กลัวค่ะถ้าเกิดผู้ชมท่านผู้ชมคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ทานเนี่ยแนะนำเลยค่ะน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตาลไรซิโอของเราเนี่ยคุณสมบัตินี้เพียบพร้อมมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะผิวพรรณความสวยความงาม
อ่าอยาก ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ต้อง ใช่ค่ะ อือหือ ค่ะ สุขภาพภายในเสร็จแล้วก็ภายนอก
ใช่ ใช่
แล้วก็เหลืออีกสามระบบค่ะพี่เก๋มีอะไรอีกบ้างคะ
อืม ระบบนะคะที่น้องจุ๋มได้กล่าวมาสักครู่นี้ก็เป็นระบบที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นใจกลางเลยนะคะแต่
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นสิ่งสำคัญมากๆอืม
ใช่แต่ระบบฮอร์โมนก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะระบบฮอร์โมนเนี่ยเขาบอกว่าฮอร์โมนที่ผิดผิดปกติเช่นพวกโรคไทรอยด์นะคะอาการปวดประจำเดือนโอ้อันนี้พูดคุณผู้หญิงเป็นหลายๆท่านมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้ย อันนี้ ต้องบอกว่าเป็นกันเยอะจริงๆใช่ค่ะ
ที่เราบอกเมื่อเมื่อเมื่อคราวที่แล้วอาการวัยทองนะคะใช่
ค่ะ อ๋อใช่ใช่
มันก็คือเกี่ยวกับฮอร์โมนเหมือนกันนะคะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ
หลายๆคนคิดว่าวัยทองเนี่ยคือวัยที่แบบหมดประจำเดือนแล้วบางทีนะพี่เก๋การปวดประจำเดือนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตั้งแต่อายุแบบยี่สิบก็มีนะคะเยอะแยะอืม
ใช่ บางทีอาการวัยทองของคนที่เป็นวัยทองจริงๆน่ะมันจะร้อนวูบวาบด้วยนะคะมีอารมณ์ผันผวนโกรธง่ายหงุดหงิดแต่ตัวเนี้ยเขาวิจัยมาแล้วว่าคุณค่าของ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
gamma oryzanol เนี่ยค่ะสามารถเนี่ยไปช่วยปรับสมดุลระบบระบบฮอร์โมนในร่างกายได้นะคะซึ่งเหมาะมากๆกับสตรีวัยทองและก็ยังช่วยลดการร้อนวูบวาบอย่างได้ผลด้วย
ค่ะ โอ้ โอ้ อ๋อ โอ้โห
จริงๆในข้อนี้นะคะผู้ชายผู้ท่านผู้ชายหลายท่านว่าแล้วฉันจะทานล่ะเป็นไรไหมไม่เป็นไรค่ะเพราะตัวนี้มันครอบคลุมหมายถึงว่าสรรพคุณของ
ช่วยได้เยอะจริงๆค่ะ
gamma oryzanol เนี่ยมันสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆเด็กๆก็ทานได้นะคะแต่ถ้ายิ่งเป็นสตรีวัยทองแล้วเนี่ยยิ่งจะช่วยได้ดีเลยอย่างที่บอกว่า
อืม ใช่ค่ะ ช่วยได้เยอะเลย
มันจะมีสาร gamma oryzanol ตัวนี้นะคะที่ไปช่วยปรับสมดุลระดับฮอร์โมนให้สตรีวัยทองตรงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
อารมณ์แปรปรวนอาจจะหงุดหงิดน้อยลง
อาจจะน้อยลง
ร้อนวูบวาบนะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อภาวะในการปวดประจำเดือน
ใช่ค่ะ ที่สำคัญนะพี่เก๋ถ้าเกิดเราลดอาการวัยทองเนี่ยอาการวัยทองมันก็คือทำให้ผิวเราเนี่ยแห้งนะเพราะว่าฮอร์โมนมันลดไงฮอร์โมนมันแบบคือมันมันไม่ตกมันไม่สมบูรณ์เหมือนฮอร์โมน่
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ใช
ที่เรามีกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ผิวเราแห้งพอผิวเราแห้งปุ๊บเป็นไงคะ
ใช่ มีส่งผลทั้งหมดเลยอะ
ใช่ริ้วรอยก็ตามมานะคะ
เนาะใช่แล้วระบบต่อไปเป็นระบบภูมิคุ้มกันนะคะเขาเรียกว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันการเกิดมะเร็งนะคะมะเร็งแต่ไม่มายิง
ค่ะ เหรอคะโอ้ มา <laughs> อันนี้มุกพี่เก๋นะคะ
<laughs> พูดเล่นค่ะมะมะเร็งนะคะ ลดการแก่ก่อนวัยนะคะก็คือเนื่องจากอนุมูลอิสระที่เราเคยพูดกันไปคราวที่แล้วเนาะว่าเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคมะเร็งนะคะแล้วก็ในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติในปริมาณที่สูงได้แก่วิตามิน
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
อี ตัววิตามินอี
อ๋อตัวนี้เองที่บอกไปใช่ไหมคะ
นี่แหละค่ะที่ ใช่ที่มันจะเป็น เอ่อหมายถึงว่าเป็นวิตามินที่ช่วยต่อต้านเรื่องของอนุมูลอิสระได้ดีเลยทีเดียวที่เขาวิจัย้มากันแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยกลุ่มโทโคฟีนอลหรือกลุ่มโทโคไตอีนอลนะคะออริซานอลและไฟโตสเตอรอลจึงทำให้ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งช่วยลดอาการแก่ก่อนวัยนะคะคือภูมิคุ้มกันเราดีนะคะ
โอ ค่ะ อือหือ อ๋อ ค่ะ
คืออนุมูลอิสระเราไม่มีจริงๆมันไม่ใช่แค่โรคมะเร็งอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมคะมันจะเป็นเรื่องของโรคเสื่อมต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ การที่เรามีอนุมูลอิสระอยู่ในร่างกายเยอะๆเนี่ยค่ะ
ในร่างกายเยอะ
มันไม่ได้แค่แบบว่าเฮ้ยลดมะเร็งอย่างเดียว แต่
ใช่
บางทีแบบโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรคข้อเข่าเสื่อมคือโรคอะไรที่ทำให้เกี่ยวกับเป็นโรคเสื่อมในร่างกาย
ใช่ค่ะ โรคเสื่อมต่างๆในร่างกาย
คือโรคเสื่อมนี้ก็คือเป็นโรคที่ไม่ได้มาจากเชื้อโรคอะค่ะคือมันเป็นตามสภาพเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย
ค่ะ การใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มัน่เกิดการสะสมอยู่ภายในอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะโรคเสื่อมอืม
ใช ใช่ ใช่บางท่านบอกว่าฉันรักษาดูแลตัวเองดีอยู่แล้วฉันไม่ได้มีเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียอะไรมาในร่างกายแต่มันเป็นความสภาพเสื่อมในเซลล์ของเรานะคะเนี่ยใช่ซึ่งเราหลีกเลี่ยงลำบากมากๆเลยก็คือมีตัวอนุมูลอิสระเนี่ยแหละค่ะที่มันมันเข้ามาทำร้ายเซลล์ตรงนี้แหละ
ค่ะ อืม อ่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ มากๆเลย ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดเราได้รับตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวที่มีสารแกมมาออริซานอลและมีวิตามินอ
ออริจินอล
ีที่มากกว่าวิตามินอ ีโดยทั่วไปถึงหกเท่า
ถึงหกเท่า
ก็สามารถช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วระบบสุดท้ายน้องจุ๋มเป็นระบบประสาทและสมอง
อะไรคะ โอ้ยนี่สำคัญมากๆสำคัญที่สุดเลยมั้งพี่เก๋
ใช่ ใช
ใช่ค่ะเพราะว่าสมองเนี่ยมันก็เป็นการเขาเรียกสั่งงานทุกอย่างอ่ะพี่เก๋อืม
่ ไม่ต่างกับหัวใจ ใช่ค่ะบางทีหัวใจไม่ได้สั่งแต่สมองสั่งก็มีนะคะนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเลซิตินนะคะฟอสเฟอไลปิดเนี่ยสำคัญต่อการผนังการสร้างผนังเซลล์ประสาทของสมองนะคะก็คือมาจากตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ